ห้องประชุมหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เป็นประธานประชุมติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่และผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมรายงานสถานการณ์ต่างๆ อาทิการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีฝนตกในพื้นที่ที่ต้องการ ซึ่งเป็นการเร่งกระบวนการทางธรรมชาติให้เกิดเป็นเมฆและพัฒนาตัวเป็นเม็ดฝนตกไปยังพื้นที่เพื่อบรรเทาปัญหาหมอกควัน บรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้ง รวมถึงการยับยั้งการพัฒนาตัวของกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ที่มีโอกาสการเกิดเป็นพายุลูกเห็บในช่วงรอยต่อระหว่างฤดูร้อนและฤดูฝน ปัจจุบันหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ มีเครื่องบินใช้สำหรับปฏิบัติการฝนหลวงคือชนิดซีซ่าขนาดเล็กจำนวน 5 ลำ ชนิด CN ขนาดกลางจำนวน 1 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 1 ลำ และได้รับการสนับสนุนเครื่องอัลฟาเจ็ตจากกองทัพอากาศจำนวน 1 ลำ นอกจากนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ยังได้ทำงานร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 และจังหวัดเชียงใหม่ ในภารกิจการทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ภูเขาที่มีความลาดชัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปยังพื้นที่ได้
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและที่ปฏิบัติการซึ่งได้รับ
จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง ซึ่งที่ผ่านมากรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้ปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อแก้ไขปริมาณฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว โดยระหว่างวันที่ 8 มกราคม ถึง 13 เมษายน 2567 ได้ปฏิบัติการ 82 วัน 314 เที่ยวบิน ในพื้นที่ 15 จังหวัด ประกอบด้วยลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ พะเยา แม่ฮ่องสอน แพร่ น่าน สุโขทัย เชียงราย อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และพิจิตร ซึ่งพบว่าหลังปฏิบัติการค่าฝุ่นลดลง ทางนี้ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้ปฏิบัติการฝนหลวง และใช้เทคนิคการดัดแปรสภาพอากาศ ในการบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ปัญหาหมอกควันไฟป่า และปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานพระราชดำริฝนหลวง ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน